สานฝันปันโชค ชาวบ้านแก้บนกุมารไอ้ไข่วัดหนองทอง จังหวัดสุโขทัยไม่พลาดขอ เลขเด็ด หวังรวยปังอีกงวด
คำเตือนวิดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ถ้ำเศรษฐีวัดหนองทอง หมู่ สิบเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ชาวบ้านจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาถวายน้ำแดงชุดทหารของเล่นพวงมาลัยแก่กุมารไอ้ไข่ หลังจากผลการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเลขที่ออกคือเลข แปดเก้า ซึ่งตรงกับเลขคลุงปอของกุมารไอ้ไข่ ทำให้ชาวบ้านรับโชคกันแทบทั้งหมู่บ้าน ในวันนี้ชาวบ้านจึงเดินทางมาแก้บนแก่กุมารไอ้ไข่กันอย่างไม่ขาดสายบางรายนำชุดซานตาคลอสมาสวมใส่ ให้แก่กุมารไอ้ไข่ ซึ่งเข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้ใหม่นี้ และไม่พลาดล้วงลูกปิงปองได้หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า ขณะที่บางรายจุดธูปเสี่ยงโชคได้หมายเลข ห้า เจ็ด สอง ซึ่งจะนำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ